สวัสดีครับ ยินดี ต้อนรับสู่ โปเกมอน AshGray นะครับ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนสายที่ 8 นะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ลาเวนเดอร์ทาวน์ครับ เพื่อไปนำโปเกมอนโกสนะครับ มาจากเมืองเมืองนี้นะครับ ระหว่างทางแน่นอนครับ มีเทรนเนอร์มากมายครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเก็บเลเวลปิกาจูให้มากกว่าเลเวล 35 ครับ skill ที่ปิกาจูควรพกเราไม่ควรทิ้งนั่นคือ skill Thunder Wave ครับ แล้วแต่คนนะครับ แต่เทคนิคของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ รอดูเลยนะครับ ผมมาถึงตรงนี้แล้วเนื้อเรื่อง ใกล้จะถึงตอนที่งงแล้วนะครับ เพราะว่าเมืองต่อไป จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากนี้จะเป็น episode หน้าจะเป็นดิกด้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องให้ฮิโตคังเงะของเราพัฒนาร่างซะแล้ว ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บเลเวลปิกาจูคนเดียวไปก่อนนะ เก็บมันไปเรื่อยๆ จบจาก ตอนถ้าจบภาค AshGray แล้ว ผมว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนคนเล่นโปเกมอนเริ่มน้อยลงแล้วหรือเปล่าครับ ก็ถ้าจะ cast ต่อจริงๆอาจจะเป็น Frost Sky เนาะ ไม่ก็โปเกมอนเกรสนะครับ ภาคนี้หลายคนก็เล่นเยอะนะครับ ก็ไม่รู้ดิ ต้องดูก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องบอกว่าการทำเพจคนเดียวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะต้องมานั่งอัพเพจตลอดนะ เพราะว่าผมต้องทำงานด้วยนะครับ ทำให้การอัพเพจเนี่ยอาจจะ ห่างหายไปบ้าง ช่วงนี้หายไปเยอะเลยครับ หายไปนานแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้อัพเลย ข้อมูลเนี่ยผมมีเต็มเลยนะครับ แต่ว่า มันยังไม่มีเวลาได้ทำครับ สักครู่นะครับ พัดลมเป็นอะไรไม่รู้ สักครู่สักครู่ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย 32 แล้วนะครับ อีก 4 เลเวลเท่านั้น อีกตัวหนึ่งที่ควรจะเก็บเลเวลไว้ด้วยนั่นก็คือบูบาซอร์นะครับ skill ที่ไม่ควรโละทิ้งนั่นก็คือ ไอ skill กาฝากครับ Leech อะไรนั่นนะครับ skill นั้นไม่ควรที่จะทิ้งนะครับ เป็นประโยชน์อย่างมาก ประโยชน์ มีประโยชน์ยันนู่นนะครับ อันจบเกมเลยนะครับ มีประโยชน์มากจริงๆครับ โปเกมอนตัวต่อไปที่เรากำลังจะได้ เป็นโอโคดิซารุหรือเปล่า ไอลิงที่มัน ขี้โมโหเลยนะครับนั่นแหละครับ จะเป็นโปเกมอนตัวต่อไปของเราครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีคาบิกอนนะครับ แล้วก็แครปที่ยังไม่ได้จับอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ทำไม ซาโตชิไม่จับโปเกมอนเท่ๆทั้งหลายๆตัวเนาะหรือไม่ก็ปล่อยให้มันวิวัฒนาการกันบ้างเนาะ แหมบางทีก็อยากเห็นโปเกมอนแบบว่าของพระเอกเนี่ยเท่ๆบ้างไม่ใช่อะไรก็ไม่ดูตัวก็เปียก รู้สึกโปเกมอนภาคใหม่นี่ ถ้าผมเป็นพิกาจูนี่ผมก็น้อยใจเหมือนกันเนาะ อยู่กับพระเอกมาโหอย่างยาวนานเป็นหลายร้อยเป็นพันๆหลายร้อยตอน สุดท้ายต้องมาเจอกับกบอะไรก็ไม่รู้แบบแย่งซีนไปโอ้โหแต่ต้องบอกว่าเจ้ากบเทพของซาโตชิตอนนี้นี่ กับพี่ชิของเรานี่ ต้องบอกว่าโหดจริงๆครับมีโหมดซิงโครอะไรด้วยนี่ตอนนี้ผมก็ดูผ่านๆนะครับยังไม่ได้ดูแบบ จริงจังนะครับต้องโหต้องบอกว่าซาโตชิของเราพัฒนาไปไกลมากครับ ถ้าดูตั้งแต่ใครดูตั้งแต่แบบว่าใครที่ดู เฉพาะภาคแรกๆแล้วก็เลิกดูไปเนี่ยบอกว่าต้องกลับมาดูใหม่จริงๆครับ เนื้อเรื่องแบบใหม่นี่ สุดยอดจริงๆครับ ไหนจะมีน้องเซเลน่าครับแฟนของซาโตชิต้องเรียกว่าแฟนได้ละมั้งโห มีใส่ชุดแทนกันด้วย ต้องดูครับต้องดูจริงๆถึงแล้วครับเมืองลาเวนเดอร์ทาวน์ครับ นี่ก็เข้าบ้านไปดูก่อนว่ามีที่ไหนแจกของเราหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไร ช่างมันก่อนเนาะเข้าไปเลยนะครับเสียเวลามามากพออ้าว อะไรเนี่ย โปเกมอนทาวเวอร์ เดินไปเลย ผมไม่มีอะไร นี่เจอประตูแล้ว มีโต๊ะกินข้าวด้วย โอ้กินไม่ได้ซะด้วย มีอะไรอีกมีเชือก ดึงลงมาสิ อ้าว อะไรเอ้ยอาหารเต้นได้ <laughs> เท่ว่ะ อา <laughs> หารเต้นได้เว้ย อ้าวนี่ไงครับโปเกมอนที่เราต้อง อ้าวลงยันเราซะงั้นอ้าวออกร่างออกจากร่างได้เฉยเลยโอ้โหซาโตชิ นี่คือวิญญาณของเรานะครับ นี่โปเกมอนคาบิกอนนะครับนี่เป็นเรือรถอะไรเนี่ยเป็นของเล่นว่างั้นเถอะ ได้เวลากลับร่างแล้ว เรียบร้อยครับ ได้โกลส ได้อ่านไม่ออกนะครับ มันโกโตหรือโกสไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้เราได้มันมาแล้วครับ ได้มา ก็จริงนะครับแต่ว่า <laughs> ได้มาก็จริงเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถเราใช้มันได้อ้าว เจอกับแก๊งร็อกเก็ตอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่า เอ้าเวรกรรม สวยครับเรียบร้อยเลเวล34แล้ว แก๊งร็อกเก็ตนี่ก็ไม่เคยที่จะเก่งเลยนะครับ อ่อนยังไงก็อ่อนอยู่งั้นนะครับ อันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วออกมาก่อน มุ่งหน้าสู่ เมืองต่อไปนะครับกลับเมืองเดิมของเราดีกว่า ระหว่างนั้นก็เก็บเลเวลพิกาจูไปด้วยไปพลางๆด้วยนะครับ ท่าทางจะเก็บอีกยาว งั้นเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันเนาะเผื่อหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงต้อง ทำให้มันเลเวล36ล่ะเนี่ย ตอนนี้ก็34ก็น่าจะสู้ได้แล้วนี่นา เราต้องลองครับ เราต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ครับ ขอไปแบบเร็วๆ ไปรักษาโปเกมอนก่อนเนาะ รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับ มา เรามาดูกันครับว่า ไม่ถึงเลเวล36 แล้วจะสามารถสู้กับคาเดบราโปเกมอนของยิมลีเดอร์ยิมนี้ได้หรือเปล่าครับ มา ไปแบบรวดเร็วทันใจ เราก็ขอเอาโกรธของเขา เราไม่สนใจพวกเขาทำเพลงไปแบบ speed เลย เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ถึงเลเวล36เราจะสู้มันไม่ได้จริงๆครับ ดูครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมครับถึงต้องเลเวล36ครับ นี่ครับ ไม่งั้นเราจะโจมตีมันไม่ได้ครับ ทำไมโปเกมอนเลเวลของเรามันกระจอกงอกง่อยอย่างนี้เนี่ย นี่ครับ ฉะนั้นเราต้อง ทำให้โปเกมอนของเราเลเวล36ครับ ถึงจะสู้กับคาเดบ้าได้ครับ ฉะนั้น ผมคงต้องไปเก็บเลเวลก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บเลเวลเสร็จแล้วก็จะกลับมาสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ เก็บเลเวลปิกาจูเรียบร้อยแล้วครับ ถึงเลเวล36 ตามที่เราต้องการตามเป้าหมายตามอะไรทุกอย่างแล้วครับ มาเลเวล36 แล้ว มาดูกันครับว่าสู้ได้หรือเปล่า เมื่อเรานะครับเก็บเลเวลของปิกาจูได้ถึงเลเวล36 แล้วนะครับ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ครับ 36 หรือมากกว่านั้น แต่ไม่ควรแต่ห้ามน้อยกว่า 35 เด็ดขาดนะครับ หรือ 35 ธรรมดาก็ อย่าเลยนะครับ เอา 36 เอาชัวร์ไปเลยนะครับ ขั้นแรกครับ แล้วก็ เอาปิกาจูออกมาเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งใช้ท่าโจมตีนะครับ ให้เราใช้ Thunder Wave ก่อน นะครับ เพื่อเพิ่มความเชื่องช้าให้กับมันไปก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะโดนไปด้วยก็ตามแต่นะครับ แล้วก็ถ้าเรานี่ครับ แล้วก็ Leech Leech ครับ เป็น 2 step ไปเลยนะครับ จากนั้นก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับ <laughs> เอาละครับ นะครับเป็นสูตรเกรียนนะครับที่ผมไม่ได้คิดค้นเองนะครับผมไปเจอมานะครับ <laughs> ผมไม่ได้คิดค้นเองนะครับ คิดค้นเองบางอย่างนะครับ นี่มีโอกาสชนะแบบว่า 100% นะครับชนะแน่นอนนะครับ เราจะต้องชนะด้วยวิธีแบบว่าเท่ๆหน่อยนี่ข่วนมันเลย เป็นไงครับชนะแบบง่ายดายครับ แต่ว่าการใช้ การเอาฟูชิอะไรเนี่ยออกมาแบบนั้นเนี่ยเป็นการเสี่ยงมากๆนะครับเสี่ยงที่ จะโดนฆ่าตายนะครับเสี่ยงจริงครับ อย่างนั้นแล้วแต่ครับ แล้วก็ได้ มันมาแล้วนะครับเข็มกลัดอันที่เท่าไหร่แล้ววะ1 2น่าจะเป็นอันที่ 3 4สิเนาะเป็นอันที่4แล้วนะครับ เข็มกลัดอันที่4ครับ พร้อมกับ TM04 ด้วยนะครับเคลมไม ขอบคุณเรานะครับขอบคุณที่ทำให้เขาหัวเราะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เข็มกลัดมา4อันแล้วนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองต่อไปกันได้เลยนะครับ เมืองต่อไปเป็น เมืองไอเมืองที่มันมีหัวหน้ายิมเป็นชุดกิโมโนครับ โปเกมอนพืชนะครับยิมต่อไป มีคอมตั้งเฉยอะอะไรวะเนี่ย มี เราก็เล่าข่าวนะครับ เราก็เล่าข่าวของเขาส่วนดร.คิดก็เล่าข่าวของชิงรู้ให้เราฟังนะครับต่างคนต่างเล่าข่าวให้กันและกันฟัง เมื่อคุยเสร็จแล้วก็เดินจากไป นะครับผม เทสตี้โดนัท อะไรวะ ช่างมันนี่ครับ โปเกมอนตัวที่6ของเราที่เราจะต้องจับมันครับหรือไม่จับก็ได้ครับแล้วแต่คุณนะครับมันเป็นสิทธิ์ของ สิทธิส่วนบุคคลครับอยากจับก็จับครับ มันรู้สึกยิ้มแย้มขึ้นแต่ว่ามันเอาหมวกเราไปครับ อะไรของมันเนี่ย <laughs> มันแปลงร่างแล้ว ยังไม่ได้เซฟเลยตายแล้ว <laughs> เอายังไงล่ะทีนี้โอโคริซา รุ เอาแบบว่าให้มันสู้ไม่ได้ก่อนแล้วกัน โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว มีโปเกบอล17ลูก อ้าว ลูกเดียวก็เหลือเฟือ ได้มาแล้วครับ โอโคริซารุ เรียบร้อย ผมเป็นคนไม่ชอบตั้งชื่อนะครับ ได้ปุ๊บพร้อมกับได้โปเกมอนพร้อมกับหมวกกลับคืนมาแล้วเราก็ถึงเมืองเซเลดอนซิตี้เรียบร้อยแล้วครับ เมืองนี้มีอะไรมากมายครับ เหตุการณ์ของเมืองนี้ ฉะนั้น ผมขอจบ episode นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ